ว่าเชื่อมั่นในประสบการณ์ของเรามาก
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนนะคะได้ตัวไอ้ตัว Bewell ไปดูอะแล้วมาดูผลิตภัณฑ์รายละเอียดข้างหลังอะมันก็จะมีบอกหมดเลยว่าเราใส่
ค่ะ
ingredient หรือว่าส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ
ฟ้าต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็นแค่เหมือนเดินเข้าไปในแบบเหมือนไปช้อปปิ้งอะที่เป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วแล้วก็ขึ้นมาทำขั้นตอนการคิดสูตรนี้คือสนุกมากนะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> มันถึงใช้เวลา สอง ปีกว่ากว่ามันจะออกมาเป็นตัวนี้ก็คือเราเริ่มจากเราคุยกันก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
ว่าอะเราอยากได้ตัวที่มันเป็นเหมือนกับมัลติวิตามิน
ใช่ค่ะ ใช
ที่เราทานแล้วมันเหมือนเป็นตัวหนึ่งเลยที่เป็นตัวยืนพื้นที่ช่วยดูแลสุขภาพ
่ คือจิ๊บอะ ต้องบอกก่อนอย่างพี่ฟ้าเป็นหมอ anti aging ก็จะมีการดูแลตัวเองดีมาโดยตลอดแต่ว่าจิ๊บอะเป้าหมายเดียวที่จิ๊บมีในชีวิตก็คือว่า ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูเด็กลงเด็กลงเด็กลงคือไม่ใช่ว่าเด็กเพื่อเราอะอยากจะให้ทุกคนมาชมว่าเราเด็กแต่เรารู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วชีวิตหนึ่งอะคืออยากดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจิ๊บก็เริ่มหันมาอ่ะลดน้ำหนักออกกำลังกายแล้วจิ๊บก็รู้สึกว่าบางทีแบบ
อืม
เราอยากจะมีผิวที่มันยังดูตึงผิวที่มันยังดูละเอียดเพราะว่าจิ๊บเป็นคนที่แบบเหมือนเติบโตมาด้วยความผิวละเอียดแล้วก็ทำให้จิ๊บแบบทำธุรกิจได้จิ๊บก็รักการดูแลตัวเองมาตลอดอะค่ะทีเนี้ยพอวัยที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีอะจิ๊บรู้สึกว่าทำยังไงดีให้เราแบบไม่แก่แล้วก็ศึกษาเยอะๆเยอะๆเยอะๆจนแบบคุณโอมนะคะเขาบอกว่าเอ่อมีเทคโนโลยีใหม่ก็คือ Net Therapy ในในอเมริกาโอมบอกอันนี้มันน่าสนใจมากก็ส่ง research ให้จิ๊บอ่านซึ่งเขาบอกว่าการทดลองเนี้ยคือว่าหนูเนี่ยฉีดสารตัวนี้เข้าไปในหนูที่มันชราแล้วมันกลับมาวิ่งจักรได้ดีจิ๊บก็อ่านแบบ research แบบเยอะมากตอนนั้นอะไรเงี้ยคือสนใจตัวนี้มากแล้วเราก็เริ่มทำวิตามินที่เกี่ยวกับการยืดอายุเทโลเมียร์แต่จิ๊บจะบอกทุกคนนะคะอันนี้ขอพูดก่อนเนี่ยไม่ได้เชิงหมอคือด้วยความที่เราศึกษามาสองปีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้เลยว่าวิตามินจิ๊บจะไม่ว่าแบรนด์อื่นทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าจิ๊บแบบเป็นการขายของจิ๊บไม่พาดพิงใครแต่จิ๊บจะบอกเลยว่าการต่อเทโลเมียร์มันไม่ใช่อาหารเสริมแบรนด์ไหนก็คือต่อได้และจิ๊บเองก็ไม่ได้ตอนแรกที่เราทำเสร็จเราทำตัวอย่างกันจิ๊บก็ไม่ได้มั่นใจว่าตัวเนี้ยมันต่อได้นะคะจิ๊บต้องพูดก่อน
ใช
เพราะฉะนั้นจิ๊บแบบทุกคนจะรู้ว่าจิ๊บขายของอะจิ๊บพูดตรงนะคือจิ๊บบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเทโลเมียร์เรามันยาวขึ้นแล้วเราเรามองจากตรงไหนออกเราเรารู้ว่ากินเข้าไปแล้วแบบอ่ะอย่างเวโรนิก้าเนี่ยกินเข้าไปแล้วผิวใสหน้าใสตัวใสอ่ะมันเห็นแต่เทโลเมียร์ที่มันยาวเราจะเห็นยังไงจิ๊บก็ถามถามพี่ฟ้าพี่ฟ้าบอกว่า
่ อืม อืม อืม
ส่งแลบเลยค่ะคุณจิ๊บถ้าเราแบบอยากรู้ฟ้าก็อยากรู้เหมือนกันก็เราก็เลยทำ product ตัวนี้